ขวามือสาย Bimmer BMW AZC เราทำอะไรได้บ้าง Custom Make สูตรลับสงประภาดอนเมือง สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับกับน้าแจ่ม AZCoriginal ขวามือสาย Bimmer อยากให้ชมนิดนึงฮะนะครับว่า BMW AZC เราทำอะไรได้บ้าง คือต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แบบมีรถ บี เอ็ม เนี่ยมาทำแบบแน่นทุกวันวันละหลายสิบคัน ไม่มีลูกค้าที่จะเข้าไปโชว์รถในกลุ่มหรือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ บี เอ็ม มาหลายคันแต่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้ไปรวมกลุ่มอะไรมากมาย วันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าที่อยากจะนำเสนอปกติเนี่ยไม่ค่อยได้นำเสนองานรถยุโรปสักเท่าไหร่แต่คันนี้บอกเลยว่าถูกจริตกับเจ้าของรถจริง ๆ ไม่พูดเยอะมาถึงทำเลย แล้วข้อกำหนดของเขาเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าเขาไม่อยากเหมือนใคร เขาดูมาดูไปก็หลายร้าน เลยออกมาเป็นแบบนี้แล้วคันนี้เนี่ย step หนึ่งนะ ไม่ต้องพูดเยอะ เอ็ม สองสี่ศูนย์ step ไม่เอาใครไม่เหมือนใครตามใจตัวเองสุดๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคันนี้เขามีอะไรบ้าง ดูก่อนล้อฟอร์ดแท้สั่ง custom ลายตามใจฉัน เบรก Brembo จี ที เอส Monoblock สปริงโหลดตรงรุ่นกล่อง เจ บี โฟร์ จูนก็เรียกว่าแรงม้ามามหาศาล และท่อ AZC Muffler ปลายไทเทเนียมแท้ custom make สูตรลับสงประภาดอนเมือง ยังไม่พอ คันนี้จอดนะวันนี้ชุดแต่ง custom make รอบคัน เดี๋ยวได้ชมแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปดูทั้งนั้นทั้งนี้ก่อนที่จะไปดูความงาม ผมอยากจะให้ดูก่อนว่ารถรุ่นนี้กล่องลูกค้ายังไม่ยอมมาเป็น jailbreak ปลดล็อกนะครับ เพราะว่ายังอยากที่จะเข้า warranty ศูนย์อยู่ใช้กล่องพ่วงหนึ่งใบขึ้น dyno ม้าแรงขนาดไหน จับคู่กับท่อ AZC Muffler อัตราเร่งเป็นยังไง ก่อนไปดูความงาม ก่อนไปดูความเท่ เราไปดูความแรงของเจ้าคันนี้ก่อน สักนิดหนึ่งไปลองดูครับล้อใหญ่ ๆ ไปแบบไหน เชิญ เป็นไงครับ ทั้งความแรงความงาม คันนี้แค่ step เริ่มต้นนะครับ ลูกค้าบอก happy มาก มาจอดอีกหนึ่งรอบบอกสร้างชุดแต่งให้ผมเลย ขอโหดโหดขอแนวแนวขอเฟี้ยวเฟี้ยวนะ บอกแล้วฮะ แล้วลูกค้านี่ไม่ธรรมดานะ แต่งรถแหมผมบอกเลยว่าคลิปนี้บอกราคาไม่ได้จริงๆ ไม่รู้เมียจะมาดูคลิปหรือเปล่า บอกถ่ายคลิปยังไม่กล้าถ่ายเลย วันที่เมียมา อืมอืมวันที่แฟนมาจ่ายเนี่ย บอกเลยฮะ ที่ร้านเนี่ยพูดกันไม่ถูกเลยนะครับล้อนี่มันเป็นออกมาจากโรงงานเขาเปลี่ยนให้เป็น option เบรกนี่เบรกติดรถ ลูกค้าบอกเบรกติดรถมาแบบนี้เลยเป็นอัปเกรดนะ mperformance มัน mperformance ตรงไหนนะครับ เรียกง่ายๆว่าไม่สามารถบอกราคาคันนี้ได้ แต่ผมบอกเลยว่าเฟี้ยว ติดตามคันนี้ต่อไปได้ใน อี พี สอง นะครับ กับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ Custom Make ทั้งคันไม่ใส่ใจของนอกเลยสักชิ้น แล้วบอกเลยว่าคุณภาพผมบอกเลยฮะ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ใครที่เคมีตรงกัน ใครสาย Bimmer อยากทำรถแบบ เฮ้ย กูจะมีสไตล์ของกูเอง แวะมาครับสงขลาดอนเมือง ขึ้นทางด่วนลงด่านศรีสมานเลี้ยวขวา ร้านอยู่ติดถนนที่นี่ AZC บันดาลให้คุณได้ทุกอย่างขอแค่สั่งมาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คลิป คลิปโคตรสั้นเลยอ่ะ
มึงที่มีปัญหา
คลิปสั้นไป
มีปัญหาทุกทีฮะ
คลิปมันสั้นไป
ไม่สั้นแล้ว
ไหนบอกไหนบอกว่าแต่งเต็มไงคันเนี้ย
สั้นยังไงอะ แต่งเต็ม
อืม
เอ็ม สองสี่ศูนย์ นี่ตัดเอ็ม
ใช่
สองสี่ศูนย์ ใช่ไหม
ใช่
กี่นาทีหกเจ็ดนาที
ฮะ ใช่สั้นมากเลยอ่ะ
สั้นอีก
เอายาวกว่านี้หน่อย
คือต้องบอกก่อนนี่คือ อี พี หนึ่งสำหรับสาย Bimmer ทั้งหลายนะอ่ะพูดก็ได้นะครับคันนี้ step แรกแล้วเขาเป็นคนที่ทำอะไรที่แบบไม่อยากเหมือนใครเพราะนั้น เดี๋ยวเขามาจอดเนี่ยเราอย่าลืมสิชุดแต่งยังไม่เสร็จ คันนี้เดี๋ยวมีชุดแต่งอีกเต็มลำแล้วเป็นงาน custom make นะครับออกแบบเพื่อคันนี้คันเดียวแล้วก็ เขากลับไปเลยเมื่อวานเขาโทรมาแล้ว ลูกค้าบอกว่าโอ้โหแม่งพอมันแรงปุ๊บเนี่ยมันตัด สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบเนี่ยมันถึงเร็วกว่าเดิมมันถึงเร็วมากแบบพริบตาหนึ่งเอาแล้วเดี๋ยวก็มาปลด
อืม
ผมเชียร์ไปแล้วให้ปลดกล่องลูกค้ายังกลัวๆอยู่แต่เชื่อเหอะเดี๋ยวพอมันปึ้งเดียวสองร้อยห้าสิบเนี่ยเดี๋ยวก็ปลดวันนั้นได้ชมแน่นอนแล้วลูกค้าสั่งอินเตอร์ไปแล้วอินเตอร์ซิ่ง
อืม
เข้าใจไหมคันนี้มีกองแล้วมีท่อแล้ว เดี๋ยวเติม downpipe ปลดอินเตอร์ซิ่งจูนมีแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวยังไงนะครับในกลุ่ม บี เอ็ม เนี่ยต้องเข้าใจว่าสาย บี เอ็ม เนี่ยเขาจะคุยเรื่องความแรงเยอะ ก็จะแบบเดี๋ยวต้องต้องมีอ่ะต้องมีโดนขิงอ่ะต้องมีโดนขิงนึกออกไหมเดี๋ยวว่าโดนขิงปุ๊บขยับแน่ๆเพราะนั้นไม่ต้องห่วง ได้ชมแน่ๆว่า เอ็ม สองสี่ศูนย์ ที่นี่เป็นอย่างไรซึ่งถ้าคลิปนี้มันสั้นเกินไปอ่ะเข้าไปดูในช่องทางเดี๋ยวลงไว้ให้ตอนจบนะมีช่องทางผลงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกหลายคันเข้าไปส่อง เข้าไปส่องมีให้ชมอีกเยอะแยะคันนี้เป็นออนเดิร์ฟออนเดิร์ฟโอเคนะครับสายบีเมอร์อยากให้รู้ว่าสมภารอนเมืองทำได้และจะทำให้ดีที่สุดเพื่อคุณไปก่อนของจริงแล้วสวัสดี